พบกับ Revo สี่คูณสี่ สเต็ปยกหน้า สาม หลัง สอง ยาง สองหกห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบหก นิกกี้ทอมสัน ไปชมความงามกันครับ ด้วยสเต็ปความงามกันชนหน้า กันชนเหล็กออปชั่น ซี ดับเบิลยู ดี และกันชนเหล็กหนา ด้านหลังทรงโอบ เข้ารูปครับ ยาง สองหกห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบหก พร้อมกับแม็กกว้าง แปด นิ้ว ออฟเซ็ต ลบยี่สิบห้า ลงตัวครับผม ขอขอบคุณพี่ชายที่อนุเคราะห์ภาพรถหล่อๆ โดยการตกแต่งที่มีสไตล์โดดเด่นเป็นของตัวเอง เรียบง่าย คลีน แต่ได้ใจความ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณภาพสวยๆจากพี่ปรัชญาบุญส่ง และสเต็ปการแต่งที่งดงามมากครับ ขอบคุณที่รับชมครับ โปรดกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราช่องอัษฎาวุธมณีรัตน์เจริญตา ขอบคุณมากครับผม